วันนี้ผมจะมา spoil หนังเรื่องเกาะจระเข้ยักษ์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรากดติดตามและกดถูกใจได้เลยครับ พร้อมแล้วเริ่มรับฟังกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังทีนสตูดิโอ เปิดฉากมาที่มีทหารสองคนขับเครื่องบินที่บรรทุกกัมมันตรังสีมาจนเต็มและมาเจอกับฝูงนกประหลาด จนเป็นเหตุทำให้เครื่องบินตก มีทหารนายหนึ่งรอดตาย และอีกนายหนึ่งโอ้ไม่รอด โดนอะไรสักอย่างขึ้นมางับลงไปเต็มคำนะครับ ซึ่งเป็นจระเข้ยักษ์นั่นเอง จากนั้นเวลาก็ผ่านมา เจ็ดสิบหก ปี มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเครื่องบิน สังเกตบรรยากาศรอบๆเครื่องบินนะครับ พบว่ามีอาการสั่นไหว ถัดจากนั้นไปจะมีผู้หญิงกับผู้ชายหนึ่งคู่กำลังเถียงกันเรื่องตั้งชื่อลูกนะครับ ถัดจากตรงนี้มาจะได้เห็นนะครับว่าผู้ชายคนนี้เดินทางมากับลูกสาวและแฟนหนุ่มของลูกสาวนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะกินเส้นกันสักเท่าไหร่ และในเหตุการณ์ต่อมาก็จะได้เห็นว่าเครื่องบินบินชนกับฝูงนกประหลาดจนทำให้เครื่องบินนั้นประสบอุบัติเหตุตกลงกลางมหาสมุทร จากสภาพการตกของเครื่องนั้นนะครับ ไม่น่าจะมีใครรอด ถัดมาอีกหนึ่งฉาก ผู้คนที่รอดตายจากการตกเครื่องบิน หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกของเรานะครับ พร้อมกับลูกสาวและแอร์โฮสเตสและอีกคนอีกหลายๆคนที่โดยสารมากับเครื่องบินนะครับ รอดตายกันหมดเลย ทุกคนที่รอดชีวิตต่างพากันแจ้งศูนย์วิทยุการบินหรือแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ แต่ติดต่อไม่ได้เลย จากนั้นพระเอกของเราก็โชว์ skill สำรวจป่าโดยรอบและพบกับรอยเท้ารอยใหญ่มหึมารอยหนึ่ง ตัดมาที่ทีมสำรวจเจอกระท่อมร้างกลางป่าด้านในมีอาวุธ และมีสมุดบันทึกที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับตัวเกาะ และพระเอกของเราก็รู้ว่านี่คือสมุดบันทึกของทหารคนหนึ่งอยู่ที่นี่เพราะเครื่องบินตกโดยมีความหวังว่าถ้าเราหาเครื่องบินเจอจะสามารถไปจากเกาะนี้ได้ สมุดบันทึกยังบอกอีกว่าที่นี่มีจระเข้ยักษ์ทำให้ทุกคนรีบโกยป่าราบกันออกไปข้างนอกทันทีเพื่อเป็นห่วงคนที่อยู่ที่ชายหาดระหว่างนั้นเองที่ชายหาดก็มีการทะเลาะกันของผู้โดยสารคู่หนึ่ง ที่รู้สึกว่าความเห็นไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่โดยมีสักขีพยานยืนมองกันอยู่เยอะแยะเลยทำไมไม่ห้ามวะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย ด้วยความเป็นห่วงผัวเจ๊ก็วิ่งลงไปแต่ต้องตกใจสุดขีดเมื่อมีคนหนึ่งที่อยู่ชายหาดโดนกินเข้าไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนจึงพากันวิ่งหนีเข้าป่ากันอย่างกระเจิดกระเจิง เข้ามาที่ป่าทุกคนก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง แต่เจ๊แอร์โฮสเตสที่กระโปรงสั้นกว่าเพื่อนไม่สามารถจะวิ่งหนีทันได้จระเข้ก็มาถึงตัวแล้วตอนนี้ยิ้มฟันขาวมาเลย และงับเจ๊ไปเป็นที่เรียบร้อยเห็นแต่ขาลอยๆ ซี จี ลอยมากเลยนะครับฉากนี้ ฉากนั้นทุกคนก็วิ่งไปกันเรื่อยๆ จนไปถึงลำธารแห่งหนึ่ง ที่คิดว่าจะพอพักผ่อนได้ พวกของพระเอกเข้ามาสมทบกันพอดี จากนั้นทุกคนก็พากันนั่งพักผ่อน แต่มีผู้โดยสารคนหนึ่งที่มีแผลเลือดออกนั้น เลือดได้ไหลลงไปที่ลำธารและพบว่าใกล้ๆลำธารนั้น เป็นที่นอนพักผ่อนของจระเข้แบบสบายใจ เมื่อทุกคนได้เห็นจระเข้นั้น คงพูดได้ในใจคำเดียวว่า มึงซวยแล้ว ส่วนเด็กผู้ชายที่นั่งอยู่กับจระเข้นั้น คงพูดได้คำเดียวว่านั่งที่ผิดชีวิตเปลี่ยน และในใจของเด็กผู้ชายคนนั้นคงคิดได้เพียงแต่ว่าเจ็บเปียก และแล้วจระเข้ก็กินอย่างอร่อยอร่อย รวมทั้งมหกรรมวิ่งมาราธอนสี่คูณพันเมตรก็เริ่มวิ่งกันอีก ในส่วนคราวนี้ภูมิประเทศในการวิ่งค่อนข้างจะลำบาก ทั้งทุลักทุเลและตกโขดหินไปตามๆกัน แต่ทุกคนต้องวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนพระเอกของเรานั้นเสือกสะดุดล้ม และเมื่อจระเข้เข้ามาใกล้พระเอกก็โชว์ skill ของพระเอก โดยการกระโดดหลบแบบฉิวเฉียด แต่จังหวะลงพื้นนั้นไม่นิ่มซะเลยกระแทกเข้ากับโขดหิน แต่ทุกคนก็ยังพากันรอดชีวิตมาได้จนกลับมาถึงกระท่อมที่พระเอกเจอในตอนแรก ทุกคนได้แยกย้ายกันไปหาที่พักส่วนตัว ลูกสาวก็หันไปเห็นพระเอกว่ามีรอยเป็นแผลที่แขนเสื้อ พระเอกก็เลยบอกลูกว่าไม่เป็นไรหรอกและก็ไล่ลูกเข้าไปในกระท่อม จากนั้นแฟนหนุ่มก็ลุกขึ้นมา พระเอกก็เลยหันไปคุยกับแฟนหนุ่มว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มพอก่อน เดี๋ยววันนี้เรานอนกันข้างนอกข้างในให้สาวๆกันพัก จากนั้นแฟนหนุ่มก็โอ้โหโอเคโอเคนอนข้างนอกก็ได้ จากนั้นพระเอกก็ไปถอดเสื้อเพื่อรักษาแผลตัวเอง และเปิดแขนเสื้อมา จะเห็นรอยแผลที่เปิดฟ้างพร้อมกันได้ยินเสียงลูกสาววิ่งเข้ามาหา โดยลูกสาวเข้ามาแล้วบอกว่าอ่ะนี่พ่อระเบิดกับลูกกระสุนปืนเอาไว้รักษาแผลและแก้ปวดได้โอ้สูตรไหนวะเนี่ย พระเอกนั้นได้เอาดินปืนหยอดลงไปในแผล และบอกให้แฟนหนุ่มของลูกสาว เป็นคนจุดไฟที่ดินปืน เพื่อที่จะได้ทำให้แผลสมานเร็วยิ่งขึ้น สูตรนี้น่านำไปลองใช้ ทุกคนเห็นก็ทำหน้าสยิวไปตามๆกัน ส่วนพระเอกนั้นบอกเลยว่าโคตรเจ็บ และเมื่อมาถึงเวลากลางคืนทุกคนก็นั่งล้อมวง และเอาเสบียงที่มีอยู่มาแชร์กัน หลังจากนั้นก็คุยกันถึงเรื่องที่ผ่านมาในช่วงของวันนี้ ตัดมาอีกหนึ่งฉากจะเห็นได้ว่าพระเอกของเรากำลังคุยอยู่กับชายหนุ่มใส่แว่น และทันใดนั้นเองก็มีซากศพตกลงมาทำให้พระเอกของเราตกใจชิบหายลงมาได้ยังไงเนี่ย จากนั้นชายหนุ่มใส่แว่นก็เข้าไปสำรวจ และพอจะคาดเดาได้ว่านี่น่าจะเป็นศพของทหาร เป็นเจ้าของกระท่อมที่เราอาศัยอยู่นี้ด้วย หลังจากนั้นชายหนุ่มก็คิดขึ้นมาได้ว่าเราคงต้องไปหาซากเครื่องบิน ที่ทหารผู้นี้ตกลงมา และในนั้นอาจจะยังมีวิทยุสื่อสารที่ทำให้พวกเรารอดตายได้ เพราะในเกาะนี้มีจระเข้เยอะเหลือเกินพร้อมจะกินเราอยู่ตลอดเวลา มาในช่วงเช้าพระเอกของเราก็มานั่งทำซึ้งๆอยู่ในช่วงเช้า และดูรูปพร้อมกับสังเกตเห็นว่ามีใยแมงมุมมาจากไหนก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมา ผู้รอดชีวิตบางคนยังนอนอยู่ในกระท่อมแต่มีหญิงสาวผู้นี้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า เจ๊มาถ่ายวิดีโอหน้าตัวเองตอนที่ติดเกาะเอาไว้ ขณะเดียวกันเจ๊ก็ได้พูดกับผู้ชายนำหน้าว่าเสี่ยงชีวิตมาเพื่อบันทึกวิดีโอนี้โดยเฉพาะหลังจากนั้นเจ๊ก็ไปเหยียบอะไรเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะอยู่ที่พื้นในขณะเดียวกันที่เจ๊พยายามจะเช็ดออกก็หันไปและสะดุดลงเข้ากับ ก้อนหินและปะทะกับใยแมงมุมตรงนั้นจะมีสารที่เป็นสีเขียวๆเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะติดอยู่เต็มตัวเจ๊ไปหมดจริงๆแล้วผู้ชายที่มากับเจ๊ก็พูดขึ้นมาว่าไอสารเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะนั่นจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเม็ดของพืชอะไรสักอย่างอาจจะกินได้ก็ได้นะ ทันใดนั้นเองเจ๊ก็สวนกลับทันทีว่ากล้วยทอดเอ้ยมันเหมือนของที่กินได้หรือไงวะมึงอยากจะกินก็กินเองสิเดี๋ยวกูไปล้างตัวก่อนแล้วเจ๊ก็เดินชึบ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 ไปข้างหน้าเลยทันใดนั้นเองเราจะเห็นขาของอะไรสักอย่างเจาะออกมาจากไข่ที่มีน้ำเขียวๆ ตัดกลับมาที่กระท่อมร้างกลางป่าก็มีทีมของพวกพระเอกพักอยู่หลังจากนั้นก็มีหมอกลงเป็นจำนวนมากทุกคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเอ๊ะหมอกอะไรวะทำไมมันเยอะจังเลย ในขณะเดียวกันลูกสาวของพระเอกก็ทยอยมาปลุกผู้ที่พักอยู่ในกระท่อมที่ยังไม่ตื่นให้ตื่นด้วยความเงียบและค่อยๆทยอยกันออกจากกระท่อม โดยผู้ชายคนหนึ่งได้สังเกตเห็นรอบกระท่อมนั้นมีใยแมงมุมเต็มไปหมดรวมถึงมีขาแมงมุมละเกะละกะอยู่ทั่วไป จากนั้นทุกคนก็พากันวิ่งออกมานอกกระท่อม โดยผู้ชายคนหนึ่งเสื้อนอกของเขาได้ติดกับใยแมงมุม และดึงไปดึงมาจนทำให้แมงมุมนั้นตื่น ซึ่งพระเอกของเรานั้นกลับจากหาอาหารในช่วงเช้าก็ได้ยินเสียงดังมาจากกระท่อมจึงวิ่งกลับไปในกระท่อมทันทีขณะเดียวกันชาวกระท่อมร้างก็วิ่งหนีแมงมุมออกมานอกกระท่อมกันหมดแล้วแล้วพระเอกมึงจะวิ่งเข้าไปทำไมวะเนี่ยเฮ้ย และพยายามวิ่งหนีจากแมงมุมยักษ์ที่กำลังไล่ล่าเอาชีวิตของพวกเขาหลังจากนั้น มีชายคนหนึ่งได้เอาหินเฟี้ยงแมงมุม ทำให้ แมงมุมหนีไปได้และทุกคนก็วิ่งไปซ่อนจนแมงมุมไม่สามารถจะหาได้เจอ ตัดมาที่พระเอกของเรานั้นวิ่งมาเจอกับผู้ชายใส่แว่นที่อยู่ด้านในกระท่อมผู้ชายใส่แว่นก็บอกว่า คิดไม่ถึงจริงๆว่ามีแมงมุมจากนั้นผู้ชายใส่แว่นก็โดนแมงมุมแทงเข้าที่กลางหลังหลังจากนั้นพระเอกของเราก็เข้าช่วยเหลือโดยเอามีดอันน้อยๆตัดขาแมงมุมแต่ตัดยังไงก็ไม่ขาดสักทีผู้ชายใส่แว่นของเราโดนแทงเข้าไปกลางหลังแบบนี้ไม่น่าจะรอด ขนาดโดนแทงขนาดนี้ยังมีอารมณ์หยิบแว่นกลับมาใส่ที่เดิมอีก หลังจากที่ผู้ชายใส่แว่นตายไปพระเอกของเราเองก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากฝูงแมงมุมโดยพระเอกของเราได้ปาระเบิดใส่เข้าไปที่แมงมุมหนึ่งดอกก็เลยหนีไปก่อนหลังจากนั้นเสียงระเบิดทำให้ชาวแคมป์ได้ยินชาวแคมป์เองก็ต้องเดินทางผ่านแม่น้ำและต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าในแม่น้ำเองก็มีจระเข้ดักรออยู่เช่นกัน ระหว่างการหนีนั้นต้องชะงักตรงที่ว่าแฟนหนุ่มของลูกสาวพระเอกเกิดตระหนักได้ว่า กูมีอาวุธในมือนี่นาแล้วทำไมต้องกลัวจระเข้ด้วยจากนั้นก็ตัดสินใจกระโดดเข้าใส่จระเข้เต็มแรงแต่โธ่เอ๋ยสะดุดเถาวัลย์หัวทิ่มลงไปใกล้กับจระเข้ชิบหายแล้วกูต้องหนีต้องหนีอย่างเดียวจากนั้นแฟนสาวก็ตะโกนดังลั่น ว่ามึงทำอะไรของมึงหลังจากนั้นแฟนหนุ่มนั้นก็ทำท่าเหมือนจะลุกขึ้นยืนพร้อมที่จะบวกกับจระเข้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย ทันทีที่จระเข้กระโดดใส่นั้นหวังจะงับให้ตาย พระเอกก็โชว์ skill คว้าตัวไว้ได้แบบเนียนๆหลังจากนั้นจระเข้ซึ่งหงุดหงิดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เตรียมจะพุ่งเข้าใส่พระเอกด้วยที่พระเอกมี skill กระโดดหลบที่เก่งมากจึงหนีไปบนต้นไม้พร้อมกับตีลังกาสองรอบทำให้จระเข้กระโดดพลาดลงไปในน้ำ วืดไปอีกหนึ่งดอก ตัดมาที่หญิงสาวที่กำลังล้างตัวเพราะเมือกของแมงมุมสีเขียวกำลังล้างตัวอยู่อย่างสบายใจพร้อมกับไอ้หนุ่มที่กำลังทำท่าทางเหมือนหื่น ไอ้หื่นที่พร้อมกำลังจะถอดเสื้อแบบเตรียมการ ขณะนั้นเองหญิงสาวของเราก็กำลัง ล้างตัวแบบสบายใจไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังจะมาถึงตัว ในขณะเดียวกันนั้นเองหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำอยู่ก็เริ่มผิดสังเกต พร้อมทั้งตกใจเมื่อไอ้หื่นเข้ามาใกล้ขนาดนี้หลังจากนั้นไอ้หื่นก็มีท่าทีแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากจะบะบะโอบะบะมากเลยนะครับ และหญิงสาวก็พูดขึ้นมาว่ามึงดูสถานการณ์บ้างสิไอ้ห่าเอ้ย ทันใดนั้นเองจระเข้เข้าจู่โจมฝ่ายชายถีบหน้าหญิงสาวล้มลงไปในอ่างน้ำแล้วหันมามองแวบหนึ่งหญิงสาวล้มลงไปและยืนขึ้นมาหันไปเจอจระเข้ยิ้มแหงรับรองตายแน่นอนจากนั้นก็จระเข้เข้าจู่โจมทันทีตัดภาพมาที่ทีมของพระเอกที่ออกค้นหาหัวเครื่องบินที่หักและได้เจอกับหัวเครื่องบินพร้อมด้วยวิทยุสื่อสารที่อยู่ในหัวเครื่องบิน ในขณะเดียวกันนั้นผัวของเจ๊คนท้องก็กลับมาบอกเมียว่าตัวเองเจอปืนด้วยนะปืนที่อยู่ด้านหน้าหัวเครื่องบินไงน่าจะยังใช้ได้ ตอนนี้ลูกสาวของพระเอกได้ใช้วิทยุที่สามารถโทรแจ้งและติดต่อกับ หน่วยกู้ภัยยามฝั่งได้ โดยแจ้งว่าตัวเองเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกและนัดพบให้มารับที่ชายฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบ่ายโมง ที่หญิงสาวจะบอกว่าบนเกาะมีจระเข้สายก็ตัดไปทันทีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ชายหนุ่มที่กำลังนั่งโดบยาอยู่ สำหรับชายคนนี้เขาเป็นโรคหัวใจเขาต้องการผ่าตัดหัวใจด่วนตอนนี้เขากำลังกินยาเพื่อพยุงชีวิตเขาอยู่จากนั้นเขาได้ยินเสียงอะไรเหมือนขึ้นมาจากป่าเขาก็ตกใจทันทีพร้อมกับหันไปมองปรากฏว่าเป็นเสียงของพวกพระเอกที่กำลังหนีขึ้นมา จากนั้นเขาและพวกของพระเอกก็เดินทางไปพร้อมกันแต่ปัญหาในครั้งนี้ของพวกเขากว่าจะไปถึงที่นัดหมายต้องเดินทางกว่าแม่น้ำ โดยพวกพระเอกนั้นตัดสินใจทำแพที่จะให้หญิงสาวที่ท้องนั่งอยู่บนแพและพระเอกนั้นตัดสินใจว่าตัวเองจะว่ายไปฝั่งนู้นก่อนพร้อมกับเถาวัลย์เมื่อตัวเองถึงฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็จะดึงแพไปด้วยและให้คนอื่นว่ายตามแพไปด้วยกัน จากนั้นพระเอกก็ทำการว่ายข้ามไปอีกฝั่ง หลังจากว่ายไปได้สักระยะก็ไปถึงฝั่งและดึงเถาวัลย์ให้ตึงเพื่อที่จะพาพวกที่เหลือข้ามน้ำมา หลังจากนั้นทุกคนก็พากันว่ายน้ำข้ามไปเรื่อยๆเมื่อทุกคนเริ่มทยอยว่ายกันไป โดยที่ทำเวลาให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นเองพระเอกก็สังเกตเห็นคลื่นน้ำที่อยู่ทางขวามือปรากฏว่านั่นเป็นจระเข้ยักษ์จึงตะโกนบอกให้ทุกคนรีบวิ่งไปตายห่าแล้วพวกมึงจะทันไหมเนี่ยทุกคนก็พยายามว่ายกันสุดแรงเกิดพระเอกก็พยายามดึงเชือกเถาวัลย์อย่างเต็มที่ แต่ด้วยจระเข้ว่ายแบบเต็มสปีดทำให้พวกพระเอกยิ่งว่ายยิ่งลนและพระเอกก็ดึงเถาวัลย์อย่างแรงจนทำให้เถาวัลย์นั้นขาดกระเด็นออกมาฉากมาพวกของพระเอกส่วนมากเข้ามาถึงฝั่งกันแล้วแต่ในขณะเดียวกันนั้นแพที่เชือกขาดนั้นยังลอยอยู่กลางแม่น้ำอยู่ทำให้สามีของเจ๊คนท้องตัดสินใจว่าตัวเองจะดันแพไปให้ใกล้ที่สุดและตัวเองก็จะออกไปเป็นเหยื่อล่อจระเข้ให้เอง จากนั้นผัวของเจ๊คนท้องนั้นก็ดีดแพออกไปให้ใกล้และตัวเองก็ดีดตัวออกไปกลางแม่น้ำหลังจากนั้นจระเข้ที่มาแบบสี่คูณร้อยเมตรก็ขย่ำเข้าแบบเต็มแรง และหลังจากนั้นจระเข้ก็เดินขึ้นฝั่งและพร้อมจะขย่ำพวกเขาต่อไปทุกคนก็วิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิต ในขณะที่จระเข้ไล่งับมาอย่างติดๆนั้นผู้ชายเสื้อขาวก็สะดุดล้มทำให้ลูกสาวของพระเอกมาช่วยจากนั้นผู้ชายเสื้อขาวก็ผลักลูกสาวของพระเอกให้เป็นเหยื่อจระเข้ต่อไปและจระเข้ก็ก้าวเท้าเข้ามาอย่างช้าๆในขณะเดียวกันพระเอกก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เอาปืนกลซัดเต็มเหนียวจนกระสุนพลาดไปโดนผู้ชายเสื้อขาวและล้มลงดีสมหน้ามึงตายไปซะ ในขณะที่ผู้ชายเสื้อขาวล้มลงกับพื้นเพราะลูกกระสุนปืนที่พระเอกยิงแฉลบออกมาจากนั้นเขาพยายามที่จะตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด ทันใดนั้นเองเขาก็เกิดความคิดที่ว่าจะมาตายตรงนี้ไม่ได้จากนั้นผู้ชายเสื้อขาวก็เก็บแรงฮึดสุดท้ายและวิ่งเข้าไปอย่างเต็มที่แต่จู่ๆนั้น โรคหัวใจดันมากำเริบทำให้เขาทรุดตัวลงกับพื้นและพร้อมที่จะเป็นจานโปรดของจระเข้ทันทีสังเกตเห็นได้ว่ามีลูกสาวของพระเอกนั้นติดไปกับหางจระเข้ด้วยทำให้พระเอกนั้นต้องออกไปช่วยลูกสาว ออกเดินล่าจระเข้มาในช่วงเวลากลางคืนได้มาพบกับรังจระเข้ซึ่งอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง แต่จระเข้นั้นกำลังนอนอยู่อย่างสบายใจ ซึ่งพระเอกนั้นก็ค่อยๆย่องเข้ามาที่ตัวจระเข้เพื่อหาลูกสาวของตัวเองว่าอยู่ตรงไหนหรือตกเป็นเหยื่อของจระเข้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวของจระเข้ยักษ์นั้นจะเต็มไปด้วยซากโครงกระดูกหรือสิ่งต่างๆที่จระเข้กินและคายออกมาไว้ พระเอกค่อยๆเดินเข้าไปและตะโกนเรียกหาลูกสาว ด้วยเสียงเบาๆ เพื่อกลัวจระเข้ที่จะตื่น เมื่อลูกสาวได้ยินเสียงของพ่อก็ตะโกนตอบรับเบาๆและคลานขึ้นมาจากกองซากกระดูก ของจระเข้จากนั้นก็กระโดดกอดพ่อทันทีด้วยความดีใจ นั้นพระเอกก็กระซิบบอกลูกสาวว่าไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้แหละใดนั้นเองจระเข้น่าจะได้ยินเสียงกระซิบของพ่อลูกคู่นี้จึงตื่นขึ้นมาและพร้อมจะบวกเป็นรอบที่สอง หลังจากที่ส่งตัวลูกสาวให้กับแฟนหนุ่มไปจระเข้ก็เริ่มออกไล่ล่าพระเอกโดยพระเอกก็วิ่งแบบหน้าตั้งถือปืนกลอยู่แล้วก็วิ่งไปด้วย จากนั้นพระเอกก็พบว่าถ้ำนั้นไม่มีทางออกและทำท่าทางเหมือนจะจนมุมพระเอกเลยรัวปืนกลใส่จระเข้แบบไม่ยั้งปืนกลที่ยิงตั้งแต่ต้นเรื่องแบบกระสุนไม่มีวันหมดทันใดนั้นเองแฟนของลูกสาวก็วิ่งเข้ามาช่วยพระเอกและพระเอกก็ตะโกนด่ากลับไปว่าไอ้โง่เอ้ยมึงไปเอาระเบิดมาระเบิดอยู่ที่หน้าถ้ำ เมื่อแฟนหนุ่มของนางเอกได้ระเบิดมาแล้วก็วิ่งเข้ากลับไปหาพระเอกจากนั้นก็เห็นจระเข้กำลังจะไล่งับพระเอก พระเอกบอกให้เด็กผู้ชายเฟี้ยงระเบิดได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองแต่เด็กผู้ชายผู้ชาญฉลาดดันเลือกเฟี้ยงค้อนไปใส่จระเข้จระเข้ก็รู้สึกเจ็บหัวและหันกลับมาพร้อมกับจะไล่ล่าเด็กผู้ชายทันทีจากนั้นเด็กผู้ชายก็ออกวิ่งแบบหน้าตั้ง เมื่อจระเข้กระโดดใส่เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายก็เฟี้ยงระเบิดเข้าไปในปากจระเข้ จากนั้นจระเข้ก็บึ้ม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 อยู่ในท้องพักใหญ่ๆจากนั้นก็ทำท่าทีสงบและนิ่งลงเหมือนกับว่าจระเข้จะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเด็กผู้ชายก็มาช่วยพระเอก จากการที่พระเอกโดนหางจระเข้ฟาดปากติดอยู่กับขอบถ้ำและทั้งคู่ก็พากันออกจากถ้ำไป และแล้วทุกคนก็รอดออกมาและสามารถมาทันเวลานัดหมายตรงจุดที่นัดกับหน่วยกู้ภัยเอาไว้ในที่สุดเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ทนฟังกันจนจบนะครับถ้าชอบคลิปของเรากดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ